จนก็อย่าบ่น รวยก็อย่าอวด เพราะเกมชีวิตยังไม่จบ หลายคนเนี่ยที่มองเห็นคนอื่นว่าเขาอวดรวย หรือหลายคนมองเห็นว่างั้นฉันบอกว่าฉันจนดีกว่า วันนี้จะมาจำแนกแยกให้ฟังว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่เราไม่ควรอวดรวย และไม่ควรอวดจนค่ะ ซึ่งเหตุผลที่ไม่อยากให้ทุกคนบอกไม่ว่าคุณจะจนหรือจะรวยหรือจะปกติก็ตาม มีเหตุผลหลายด้าน ทั้งเชิงจิตวิทยา ความปลอดภัย ภาพลักษณ์ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรก ด้านความปลอดภัย ถ้าคุณอวดว่ารวย เสี่ยงแล้วที่จะถูกปล้น ถูกขโมย ถูกชิงทรัพย์ หรือถูกหลอก แต่ถ้าบอกว่าจน ก็เสี่ยงที่จะถูกเอาเปรียบ หรือโดนกีดกันบางอย่าง เช่นโดนกีดกันออกจากสังคม หรือว่าโดนกีดกันออกจากการกู้เงิน เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ผ่านแล้วค่ะ ด้านที่สองค่ะ ด้านความสัมพันธ์ ถ้าอวดว่ารวยวันนี้ คนอาจจะเข้าหาคุณเพียงเพราะผลประโยชน์ ไม่ใช่การเข้าหาเพราะตัวตนของคุณที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้เลย ถ้าเราอวดรวยค่ะ และถ้าเราอวดว่าเราจน เราอยากบอกคนอื่นว่าฉันไม่มีเงินนะ ฉันไม่มีหรอก ฉันจนมากเลย สิ่งนี้ในด้านของความสัมพันธ์ อาจจะทำให้คุณถูกดูถูก ถูกเหยียดหยาม และไม่น่าเคารพเท่าเดิม โดยที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นถึงไม่เรียกเราเข้าสังคม หรือไม่เคารพเราเหมือนเดิม หรือบางคนอาจจะตัดพ้อด้วยซ้ำว่าเนี่ยเขาเห็นว่าฉันจน เขาเลยไม่ให้ฉันเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น มากไปกว่านั้น ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว การที่บอกว่ารวยหรือจน จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และอันตรายในครอบครัวด้านความสัมพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ หลายครอบครัวที่มีปัญหากัน เพียงเพราะว่ามีปัญหาด้านการเงิน ก็เลิกรากันมานับไม่ถ้วนแล้วในประเทศเรา ข้อที่สาม ด้านภาพลักษณ์และจิตวิทยา การที่เราอวดรวยหรืออวดจนเนี่ยจะทำให้เราถูกตรีตาหรือตัดสินจากสังคมไปโดยปริยาย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บางคนถ้าบอกว่าอ่าฉันรวยหรือว่าอวดรวย คุณอาจจะโดนตีตราว่าคนนี้หยิ่ง คนนี้เขาไม่คบคนอื่นหรอก คนนี้เขาไม่ค่อยคุยกับใครหรอก คนนี้เขาไม่ค่อยสนใจใครหรอก เขาสนใจแค่ตัวเองเท่านั้น หรือว่าเราอาจจะถูกคาดหวังในตัวสูง เพราะคนคิดว่าดูสิ รวยแล้วเป็นแบบนั้น รวยแล้วเป็นแบบนี้ คืออะไรก็ไม่ดีไปหมด แต่ในด้านภาพลักษณ์และจิตวิทยา ถ้าหากบอกและประกาศว่าฉันจน ฉันไม่มีเงินหรอกนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนจะดูถูกความสามารถของคนคนนั้นทันที และอาจจะถูกมองข้ามไปในที่สุดประสบการณ์ตรงค่ะ ในวันที่ไม่มีเงิน และผู้คนเนี่ยรู้ว่าเราไม่มีเงิน เพราะว่าบ้านโดนยึด แล้วก็ไม่เหลือเงินเลย ทำให้เวลาเจอผู้คนเนี่ย แม้ขนาดว่ายกมือไหว้เนี่ย ต้องบอกว่าคนที่ไม่รับไหว้หรือมองข้ามผ่านไปเนี่ย นับคนไม่ถ้วนเลย เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าการที่เราบอกว่าเรามีหรือเราไม่มี มันจะอันตรายกับเราขนาดไหน สิ่งสำคัญอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าอยู่เงียบๆ ไม่ต้องอวดรวย และไม่ต้องอวดจน ถ้าในด้านธุรกิจและโอกาส ถ้าคนรวยพูดว่าจน อาจเจรจาได้ดีกว่าในบางสถานการณ์ หรืออาจจะปฏิเสธได้ดีกว่าในบางมุมมอง แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเรารวยบางทีเนี่ยอาจจะโดนชักนำชักจูงหรือยากในการที่จะปฏิเสธอะไรบางอย่าง หรือบางทีเราไม่รู้เลยว่าคนเข้ามาหาเราเนี่ยมีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรบางอย่างหรือเปล่า ส่วนถ้าหากว่าเราจนแล้วเราไม่บอกให้ใครรู้ว่าเราจน เราอาจได้รับโอกาสบางอย่างที่จะทำให้เราได้มีโอกาสได้เติบโตในหน้าที่ทางการงานแล้วก็ธุรกิจด้วย ส่วนตัวแล้วก็ใช้ความลับนี้เช่นกันในการสร้างตัวในวันแรกค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่าตอนที่เราบอกว่าเราจนเราไม่มีเงิน คนมองข้ามหัวคนดูถูกความสามารถคนลดคุณค่าของเราโดยที่เราก็ยังสงสัยว่าเราไร้ความสามารถไร้คุณค่าขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็เลยเลือกที่จะเก็บเงียบในทุกย่างก้าวที่กำลังจะสร้างชีวิต จนวันหนึ่งได้มองเห็นโอกาสว่าเราสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในธุรกิจที่มันใหม่ แล้วก็ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆได้ เลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยกับใคร แม้ขนาดคนข้างตัวยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าในบัญชีมีไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่ารายจ่ายต่อเดือนเนี่ยก็หลัก สามถึงสี่หมื่น บาท เพราะฉะนั้นความจนหรือความรวยเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะการที่เราพูดออกไปอาจส่งผลต่อการตัดสินของคนอื่นที่มีต่อเรา ทั้งในด้านดีและด้านร้าย เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยการตัดสิน แค่คนเห็นเรา แค่คนได้ยินเรา เขาก็ตัดสินอะไรบางอย่างในตัวเราโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นความจริงก็คือโลกนี้ตัดสินคนกันที่ภายนอก เก็บความลับของคุณไว้ ไม่ว่าคุณจะรวย คุณจะจน หรือคุณจะฐานะปกติ ไม่ว่าคุณจะฐานะไหน รูดซิปปากค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากโค้ชใหม่มนัญญาค่ะ